สองสามหนึ่งสองสามสี่ สี่
อืม
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าเก้า สิบสาม หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ ห้า สูตรบวกได้บานเก้าบวกสามได้สิบสอง สองบวกสามได้ห้าห้าบวกสามได้แปดแปดบวกสามได้หนึ่งหนึ่งบวกสามได้สี่สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ศูนย์บวกสามได้สามสามบวกสามได้หกหก บวกสามได้เก้า เนี่ยเป็นยังต้องมั่นใจสามศูนย์เห็นบ่นี่
อืม ครับ
เห็นบ่นอกนั้นดับเบิด
อืม
อันนี้ปูไอ้ต้องงวดเลยนะครับไอ้ของสูตรดับงวดนะ
เออ
อ่า
ครับอ่าดับงวดในปูต้อยนะครับ
ของสูตรดับงวดนี้อ่าสูตรดับงวดนี้
อ่านี่ครับ
อืม
เก้าบวกสามได้สิบสอง
งวดนี้เก้าบวกสามได้สิบสอง
ครับ
สองบวกสามได้ห้าห้าบวกสามได้แปด
ครับ
อืม
มาที่นี่หาสามมันดับแล้วงวดนี้
ดับอ่าครับผม
ที่อาจารย์คิดเมื่อกี้ให้เบิ่งเห็นบ่ฮะ
แมนครับแมน
สี่หากับหนึ่งสองสาม
ครับ
นั่นน่ะเห็นบ่มันดับมาที่นี่มันเด่นอย่างอ่ะหาสองบ่มีได้อยู่นี่บัดนี้เนี่ย
ครับ
อืม
หาสองบ่ติดดับได้บัดเนี่ย เนี่ยเด่นมันนี่ห้าเจ็ดนี่
เป็นห้าเจ็ด
อืม
อ่าสี่เจ็ดนี่ก็ติดดับ เนี่ยเด่นมันนี่ห้าเจ็ดนี่ก็เจ็ดสองนี่
ครับ
เจ็ดสองที่อาจารย์ในเบื้องเมื่อกี้นี่เจ็ดสองนี่ระวัง
ครับ
อืม
อ่าเก้าสามนี่เห็นว่าอยู่ชุดบนเลยนี่เห็นว่านี่เก้า
ครับ
อืม
สามนี่ อ่า บานนี้เจ็ดสอง เนี่ยหกสามนี่ตัวดีเลย เลขตัวร่องเนี่ยเห็นว่าหาก็หกนะมันจะไปจับใส่สามอ่ะได้ตัวเดียว
ครับผม
หกสองบ่ได้เด้อบัดนี้นั่นน่ะ
ครับ ครับ
นี่แหละมันสิมีแค่ ห้าสอง หกสาม เจ็ดสองล่างนี่นี่บัดนี้สี่หกได้บัดนี้เนี่ย
อืม
สี่หยัง สิบสองแปดสิบสองแปดเก้าสิบหก มาตัวหนึ่งหกนี่ หกนี่มาล่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าไปบนนี่แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หกนี่ไปบนแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เพราะฉะนั้นมันเน้นที่หก หกสี่เห็นว่านี่หกสี่เนี่ย
ครับ
หกสี่นี่คือเด่นล่างคือกัน
อืม
เนี่ยหกสี่นี่คือตัวเด่นล่างนี่นี่
ครับ
คือรวบรวมสูตรล่างนี่เกือบสิบสูตรพวกนี้ได้แค่นี้เกือบสิบสูตรมันมาชนตัวนี้ อ่า
ครับ
เป็นหยังอาจารย์จึงยกจึงจะบอกว่าบนล่างอันที่ว่ามีสี่หกอ่ะเห็นว่า
ครับ แมนครับ
เพราะว่ามันมาอยู่สูตรนี้เด้
ครับ
ห้ากับหกมาตัวหนึ่งเนี่ย สูตรนี้แต่ว่าเฮากับว่าท่านตัดละแต่ว่าตัวเด่นอาจารย์ให้ตัวนี้ คือในสูตรพิชิตเงินล้าน
ห้าสอง
ครับ
กับตัวนี้
คือตรงตัวนี่คือดับนะปูนะคือ
อ่า ตรงตัวนี้ดับเบิด
เจ็ดสี่ดับ
ดับ
สามแปดดับอ๋อสี่เจ็ดเจ็ดสี่ดับ
อืม ดับแปดสามก็ดับ
อืม
อืม
เก้าสองดับเบิดเก้าห้า
ครับ
นี่แหละครับสูตรเลขดับ
เนี่ย อ่า สูตรเลขดับ
ครับ
ก็เบิ่งที่ลานออกบ่สั่นน่ะตรงโตออกบ่สั่นบ่ออกเด้หั่น
อืม
ออกหยังออกศูนย์แปดบ่ที่
อืม
ศูนย์แปดอ่า
ศูนย์แปดกับศูนย์สาม
อืม
ศูนย์สาม
ศูนย์แปดก็ศูนย์สามนี่ เนี่ย มันสิออกแบบนี้
ครับ
เนี่ย เห็นบ่สั่น
ถ้าจังสีก็ออกได้บ่ปูนี่แปดศูนย์สิ
ออกออกเคียงนี่บ่
ใกล้ๆบ่ได้บ่ได้บ่นี่แหม
ได้ใกล้กันได้
นี่บ่
ใกล้กันได้อยู่ ได้ได้ได้จังจังแปดหนึ่งจังสิออกได้
อืม
ห้าสองสิออกได้ เจ็ดหกจังสิแต่ว่าคันมันบ่ตรงนำหมู่นี้เด้
อืม
ครับ
ได้เนี่ยคันเจ็ดเจ็ดหกสิได้คันมันบ่ตรง คันตรงโตคือดับเราต้องมาเบิ่งใส่อ่า วงกลมนั้นนำสูตรดับที่เป็นวงกลม
นั่นแหละครับ แนวทางเลขเด่นเนาะ ของ อาจารย์ต้นเศรษฐี ใครเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ในเด้อครับเด้อสวัสดีครับ อิหยัง